สวัสดีครับ หลังฝนตกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเป็นกลาง ของสภาพอากาศไทยนะเพื่อนเนาะแต่ฝนเมื่อวานก็แรงมากนะครับนี่น้ำท่วมน้ำขังเลยทีเดียว หว่านข้าวใหม่แล้วต้องไปปล่อยน้ำออกนะครับ ทีนี้เรามาปลูก นี่ครับมะพร้าวกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมีต้นมะพร้าวอย่างนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆจะปลูกนะเพื่อนๆจะเอียงแบบนี้ หันหน้าเข้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตะวันออกอยู่ด้านนะครับนี่ปลูกตอนเช้าๆ อ่านี่นะครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ พอเอียงอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ให้กะโหลกเนี่ยเขาพ้นดินด้วยนะ ฝนตกหนักมากนะครับแต่ว่าดินก็ยังไม่ชื้นเท่าไหร่เลย น้ำเริ่มขังเฉยๆนะครับแสดงว่า ผลจากแอลนีโญมาเป็นกลางเนี่ยนะครับกลับมาแห้งอีกครั้งนึงนี่ก็แห้งพอสมควรเลยเพื่อน แค่นี้นะครับนี่กะโหลกลอยอย่างนี้นะครับ เอียงสี่สิบห้าองศาไปนู่นนะครับทางทิศตะวันออก นี่นะครับเอียงสี่สิบห้าองศานะครับจะทำให้ ลำต้นที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยลำต้นโตใหญ่สมบูรณ์นะครับเนาะแล้วก็กะโหลกโผล่มาเนี่ยนะครับเขาก็จะถูกเผาผลาญแล้วกินเป็นอาหารได้นะครับจะไม่ปลูกให้กะโหลกจมนะครับ อย่างนี้ก็พอแล้วครับสำหรับการปลูกมะพร้าวหนึ่งหลุมครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆจะใส่ปุ๋ยบำรุงใส่เกลือใส่อะไรก็ตามระบบไปเลยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ